การทดลองปฏิกิริยาการฟอกจางสีของสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ห้า หยด และหยดไซโคลเฮกเซน สิบ หยด ลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก เขย่าและสังเกตการเปลี่ยนแปลง หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ห้า หยด และหยดไซโคลเฮกซีน สิบ หยด ลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก เขย่าและสังเกตการเปลี่ยนแปลง หยดสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ห้า หยด และหยดเมทิลเบนซีน สิบ หยด ลงในหลอดทดลองขนาดเล็ก เขย่าและสังเกตการเปลี่ยนแปลง